To you, yes, my love, to you, yes, my love, to you, you, to you. 私は私、あなたはあなたと。ゆうべ言ってた、そんな気もするわ。グレーのジャケットに見覚えがある。コーヒーのシミ、相変わらずなのね。ショーウィンドウに二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いた。あの季節が今目の前。 Stay with me
วันนี้กับ the gang ปั่นจักรยานมาดูฟูจิซังค่ะ เตรียมตัวเห็นฟูจิซังนะคะหนึ่ง สอง สามฟูจิซังชึกชึกฟูจิซังชึกชึกฟูจิซัง แน่นเลยฟูจิซัง เมฆอะแน่นเลย วันนี้ทุกคนใส่ผ้าโพกร่วมสาบานมานะคะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กไหนมาปังโชว์ผ้า ข้างหน้าน้องอิ๋วกำลัง เอ่อ <coughs> อยู่นะฮะ
ฉันกำลังฮันนีมูนกับแฟนฉันอยู่
ฟูจิซังจงวาดฟูจิซังปุ๊บ อือ
あなたの心振り返ればいつもそこにあなたを感じていたの Stay with me 真夜中のドアを叩き
คนโด่งเลย
心に穴が開いた
<laughs>
あの季節が今目の前 Stay with me 寂しさ紛らわして置いたレコードの針同じメロディー繰り返していた。